สวัสดีครับวัยรุ่น ฟีฟายทุกคนนะครับที่อยู่กับผม PL Number นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาลอง เล่นโหมด ซี ซี ในตอนดึกๆกันดูนะครับในเวลา เกือบเกือบตีสองนะครับเห็นเขาว่า เล่นอ่า เกือบเกือบตีสองครับตอนนี้ก็ตีหนึ่งสามสิบเก้าครับเกือบเกือบตีสองเขาบอกว่ามันจะตึงนะครับแต่ผมก็ไม่เคยลองเล่นหรอกครับตึงตึงตึงวันนี้ใครจะมาเล่นเกมครับอืม ก็มีแหละครับผมคนหนึ่งแหละครับทุกคนไม่อยากจะโม้ครับทุกคนผมว่าคนจริงอะ อ่า ในเวลารอห้องนะครับเดี๋ยวทุกคนจะมาดูการตั้งค่าของผมครับการตั้งค่าการตอบสนองของผมประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าปุ่มนะครับในการเล่นของผมประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเอาไปตั้งตามได้นะครับการปรับ กราฟงกราฟิกนะครับผมปรับแบบนี้นะครับทุกคน แต่แต่เอาใจจริงผมก็ปรับขั้นสูงได้นะครับแต่ผมไม่อยากปรับนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน อืมกระตุกหรือบางเครื่องผมมันค่อนข้างกระตุกนะครับมันมันก็ช้านะทุกคน โอเคครับ มาแล้วนะ มาค่อนข้างไวอยู่นะครับทุกคน มาดูตัวหนึ่งครับตอนนี้ ผมว่าเขาน่าจะออกขวา นะครับ หัวแตกครับทุกคน มาดิมาดิ ไม่ไหวนะทุกคน เมื่อกี้ว่าจะโชว์ยิงหัวหัวแต่มันก็แบบ อืม สักทีดิ สักทีดิ โอ้โหแตกเองครับนี่แหละมัวแต่โม้มัวแต่โชว์ ก็ ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแก้มือเกมหน้านะครับ เกมนี้ผมว่าไม่น่าจะรอดนะครับ ขอลดเสียงแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคน ก็ เอาชนะเฉยนะฮะ ก็ก็ได้อยู่นะ ก็ชนะไปเกมหนึ่งนะทุกคน ไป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 แก้มือเกมที่สองนะทุกคนโอ้ไม่มีดีเสือนะทุกคน ก็ ด่านนี้มันเป็นด่าน ไอ้พวกอันนี้นะครับเดี๋ยวเล่นไปทางด้าน เอ็นก็ได้ครับแล้วก็ค่อยมา ได้บอลสักลูกนึงอะไรประมาณนี้นะครับ เอ็นนี้ผมก็ได้ถาวรนะครับเป็น เอ็นเขาแจกฟรีกันละมั้งผมก็เลยได้นะครับ ไอ ดี นี้ผมไม่ค่อยได้เติมนะครับ ที่ค่อยได้เติมก็นะครับ แล้วก็มีตังค์เติมอ่ะน้องน้องน้อง โอ้โหอัดตัวไม่ไหวเลย ผมปรับปุ่มใหม่นะครับ ผมก็ลืม ผมก็ลืมปุ่ม ไอ้ มาแต่อยู่นะ โอ้โห แตกได้ไงวัยรุ่น ยิงมันเพื่อน โอเคครับ เราก็ไม่แตกนะครับเกมนี้
ช่วยด้วย
เหมือนว่าให้เพื่อนแบกอะทุกคน เกินไป รายนี้ก็เกินไป เกินไปนะ อ่า เล่นไปทั้งลูกซองนะครับ เกมนี้ นี่มา เซต อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เซตม่วง ม่วงน้ำเงินนะครับ ม่วงคาม ใครอยากติดตามก็ติดตาม ผ่านช่อง PL Number ได้นะครับทุกคน ผมก็ จะมาทำคลิปลงให้ดูบ่อยๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกก็ฝากทุกคนกด Subscribe ด้วยนะกันนะครับ เอ้แดงอยู่นะ แดงอยู่นะ มีตี้อยู่หลังครับ ไม่ใช่มีตี้ มีตัว
Double kill.
นี่ไหนวะ อืมไม่แตกแฮะ อีตัวหนึ่งมันไปไหนแล้ววะ โอ้เหลือตัวเดียวฮะ ลงมานี่ซะไอ้น้อง หัวแตก หัวแตก มือมันไวกว่ากันนะครับน้องๆ อืม มันฟุกอ่ะทุกคนมันฟุก ต้องขอบคุณเพื่อนที่มาแบกแล้วนะครับทุกคน มีทีมดี มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ผมคิวไปทางด้าน ผมคิวไปสี่ตัวนะ เฮ้ย ผมก็ไม่ได้เพื่อนแบกนะ ผมก็แบกเพื่อนอยู่นะ damage ผมก็เยอะกว่าเพื่อนนะครับทุกคน ผมร้านเขาอ่ะ <laughs> แต่ใจจริงก็ไม่อยากร้านหรอกครับทุกคน มัน นี่ เดี๋ยวเพื่อนไม่หาว่าเราแบบ อ่อนกระโปกโหลกกระเตกเหลกนะครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคครับอยู่ในช่วงเงียบ ตั้งสติพิชิตมาร หัวแตกครับ อ๋อไม่แตกให้ยิงตัวเฉย อะไรกันครับเนี่ย ทางเรามีหนึ่งนะครับ ผมเจอมันแล้ว มันอยู่บนนี่นะครับ เราจะขึ้นเลยนะ อยากจะลองอยากจะโดด
Double kill.
กดสองไปเลย ไอวอลนิดนี่
Triple kill.
นี่อยู่ไหนวะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับทุกคน
Double kill.
เอาดิเอาดิ โอ้โหแม่งเอ้ยไม่กดโดน เอ เค ไม่โชว์ยิงหัวหดหวดได้เป็นปืนพกยิงโดนสิบห้า อะไรนะครับเนี่ย เด็ดสไนก็ได้ฮะทุกคน ไม่มีปืนเล่น ผมว่าจะโชว์สักนิดหน่อย ฟาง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  ซูมรอแล้วทุกคน
First blood. Double kill.
นี่ครับ แตกไปสองนะครับ ผมอาจจะตั้งใจเล่นหน่อยนะครับทุกคน เรียบร้อยฮะ เป้าแดงขึ้นด้วยนะ แต่ว่าไม่โดนหัวรับทุกคน ก็ จบไปนะสำหรับเกมนี้นะทุกคน ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องอยู่นะ ผมว่า มัน มันไม่เชิงว่าโหดมากครับ แต่ผมติดเล่นไว้ด้วยแหละครับ ไออะไรนิดนึง อืม อ่า เดี๋ยว อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้แบบ ความรู้สึกมันๆหน่อยครับ แบบมันกำลังตึงๆอ่ะ เกมนี้คิวไปตั้งแปดตัวนะทุกคน